เดินหน้าปฏิรูป
ช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส วันนี้พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง ได้มีแนวทางในการสนับสนุนด้านการตลาดให้กับกลุ่มชาวบ้านผู้ผลิตสินค้าจากเชือกมัดฟาง ในพื้นที่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์จักสานทำขึ้นด้วยฝีมือใส่ใจลงไปนะคะ จึงทำให้ผลงานแต่ละชิ้นออกมาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ทั้งเรื่องของรายละเอียด ลวดลาย สีสัน แล้วก็ความสวยงามรวมถึงความประณีตด้วยค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจบ้างจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วง ไทยแลนด์เฟิร์ส คุณผู้ชมครับสิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาไทยที่เกิดขึ้นมาในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นของประเทศไทยเรานั้นมีอยู่ในชุมชนต่างๆอยู่เป็นจำนวนมากและมีการสืบทอดฝีมือต่อๆกันมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ประเภทของใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเครื่องจักสานแล้วนั้นถือเป็นสิ่งที่คนไทยมีฝีมือในการจักสานที่มีความสวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โดยชุมชนเล็กๆจะมีการผลิตผลิตภัณฑ์จักสานขึ้นมามากมายและดำเนินชีวิตเรียบง่ายอย่างชาวบ้านตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของงานประดิษฐ์ที่ทำจากเชือกมัดฟางเมื่อสานขึ้นรูปขึ้นลายก็จะได้ชิ้นงานที่มีความละเอียดสวยงามและมีความทันสมัยอีกด้วยครับ
ตำบลจระเข้ร้องค่ะสนใจในเรื่องของงานหัตถกรรม เราก็ได้คิดว่าเราจะทำอะไรกันดีปรึกษากันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตำบลไชโยเนี่ยคือจะมีจุดเด่นก็คือจักสานผักตบชวาอยู่แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะเราจะสร้างจุดเด่นยังไงให้ตำบลของเราดีก็เลยคิดถึง เชือกมัดฟางข้าวค่ะจากเริ่มแรกที่เราทำก็คือเราจะเป็นตะกร้าค่ะตะกร้าจะเป็นตะกร้าในรูปแบบต่างๆมีทั้งสี่เหลี่ยมวงรีวงกลมแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า modify จากผลไม้เช่นเป็นฟักทองเงี้ยค่ะนำครูเข้ามาสอนนะคะในเรื่องการถักลวดลายอย่างเงี้ยค่ะพอครูเข้ามาสอนแค่ครั้งเดียวเองนะคะคือพวกป้าๆหรือพวกกลุ่มของเราค่ะก็จะ เรียนรู้จาก YouTube เงี้ยค่ะเป็นการขึ้นลายเงี้ยค่ะเราก็จะมาดัดแปลงกันเองอะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ20คนนะคะที่เราได้จัดตั้งขึ้นนะคะ แรกๆก็น้อยค่ะก็คือเราจะตั้งกลุ่มเอาผู้ที่สนใจก็คือประมาณ10คนเนี้ยค่ะคือเขาจะไปๆมาๆค่ะ แล้วตอนหลังมาก็คือเหมือนเราได้สร้างผลงานทำให้เขาเห็นว่าเราทำจริงนะเราไม่ใช่ทำชั่วพักชั่วครู่เงี้ยค่ะเขาก็เลยเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ ระยะเวลา2ปีนะคะที่ได้เข้ามาทำอะค่ะ คือ ลวดลายมีมากขึ้น แล้วเมื่อเราได้คุยกันใช่ไหมคะว่าคราวนี้เราทำลวดลายนี้คราวหน้าเราจะทำลวดลายกันดีเราก็ปรึกษากันแล้วก็หาทางอินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะเขาก็น้อมที่จะพร้อมที่จะรับและพร้อมที่จะพัฒนาไปกับเราอะค่ะ
เป็นกลุ่มหัตถกรรมเชือกมัดฟางข้าวค่ะ จริงๆเราใช้เชือกอื่นก็ได้ แต่นี่คือเชือกที่เขามัดฟางข้าวส่วนใหญ่จะเป็นแน่ๆเส้นขนาดนี้เลยเบอร์8คราวนี้มันก็มีไล่เบอร์4เบอร์2เล็กลงมา ถ้าพวกเบอร์4เนี่ยกับเบอร์2มันก็จะมีสี ถ้าเชือกเบอร์8มันจะไม่มีสีอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเชือกนี้เราสามารถใช้ผักตบชวา แล้วก็เชือกกระสอบอะไรพวกนี้ก็ได้ทำจริงๆก็ประมาณ 5-6 ปีค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนก็อย่างว่าแหละ ทำไปเรื่อยๆใครทำแล้วก็ไปใครทำแล้วก็ไปไม่ คือพวกว่างงานอะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนหลังกศน.เข้ามาจัดทำเป็นกลุ่มสนใจอาจจะ5 คน 10 15 คนอะไรพวกเนี้ย ค่อยๆมากัน ก็ชวนกันมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เป็นตะกร้า ลายธรรมดาอย่างเงี้ยไม่มีลายอะไรเลยเพียงแต่ผูก ให้เป็นรูปตะกร้าเท่านั้นเอง ตอนหลังแล้วก็ ครูเขาก็สอนทำลาย ลายโน้นลายนี้แต่ไม่มีสีนะคะ จนมาตอนหลังนี่เราก็ดูอาศัยที่ว่าดูของคนอื่นเขาอะ ก็เป็นสีสอดสีอะไรขึ้นมาเรื่อยๆ
คุณผู้ชมครับ กลุ่มหัตถกรรมตำบลจระเข้ร้อง ส่วนใหญ่นั้นเป็นงานฝีมือของผู้ที่ว่างงาน ได้มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง และสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง จึงได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมงานฝีมือให้กับชาวบ้าน มีอาชีพ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โดยจะต่อยอดงานจักสานของกลุ่มหัตถกรรมตำบลจระเข้ร้อง ให้เป็นที่รู้จักและต้องการของคนในชุมชน ส่งผลให้เกิดอาชีพ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนมากยิ่งขึ้นครับ
ครับที่นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ตำบลจะเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งศูนย์ประสานการบัตรที่ 1 ก็ให้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทองนะครับได้มาดำเนินการทำกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะเห็นว่า ที่ตำบลจระเข้ร้องเนี่ยก็จะมีคุณป้าคุณยายนะครับที่อายุจะค่อนข้างมากแล้วแต่ได้มีการรวมทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งเป็นกิจกรรมที่คิดว่าเป็น อาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้นะครับที่ ออกมาเป็นผลงานซึ่งจะมีความละเอียดมากนะครับก็จะเป็นการจักสานตะกร้าจักสานชิงช้าเปอะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ยทางกรมน.ก็คิดว่า เราน่าจะเป็นการเพิ่มหาตลาดให้กับชุมชนแห่งนี้อาจจะเป็นการ เชิญทางพาณิชย์จังหวัดนะครับเข้ามาร่วมในการพิจารณาในการทำ สื่อออนไลน์หรือว่าในการที่จะหาตลาดให้เขาเพิ่มขึ้นเพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ศูนย์ประสานการบัตรที่1ได้มอบให้ทางกรมน.จังหวัดนะครับเข้ามาดำเนินการที่นี่ครับ
เป็นการจัดการศึกษาของกศนเรียกว่าการศึกษาต่อเนื่องครับก็ไปส่งเสริมให้ประชาชน มีอาชีพมีรายได้ โดยหลักแล้วเรามีแนวดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 มาแล้วนะครับของสำนักงานกศน เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน มีรายได้มีทักษะโดยเฉพาะผู้ว่างงานให้เขามีงานทำ แล้วก็หรือว่าคนที่มีงานอยู่แล้ว ก็มีอาชีพอยู่แล้วก็มาต่อยอดนะครับ โดยเฉพาะกศนจังหวัดอ่างทองนั้นโดยท่านผู้อำนวยการกศนจังหวัดท่านให้นโยบายทุกอำเภอตัวนี้เป็นการศึกษาต่อเนื่องแล้วส่งเสริมไปจนถึง1อำเภอ1อาชีพ อย่างเช่นที่ท่านได้ชมไปก็คือในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนโดยเฉพาะ ตำบลจระเข้ร้องของอำเภอไชโยเนี่ยก็คือในเรื่องของเด่นของเขาก็คือเรื่องของการ จักสานนะครับจักสานกลุ่มจักสานก็คือทำผลิตภัณฑ์จากเชือกฟางมัดฟาง เริ่มตั้งแต่ทำผลิตภัณฑ์เล็กๆที่เป็นตะกร้านะครับเป็นตะกร้าหิ้วเป็นกระเป๋าสะพายต่างๆแล้วต่อยอดมาเป็นทำรังนกที่ค่อนข้างที่จะ อลังการแล้วก็ใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพของตำบลนี้ด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างอาชีพเหมือนที่คุณครูโบของตำบลนี้เขาก็ส่งเสริมให้ตัวเนี้ยเขาก็ไปขายในระบบของOCC อีกครั้งหนึ่งเขาก็ขายในออนไลน์ครั้งหนึ่งว่าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งได้
ด้วยฝีมือการจักสานที่มีความประณีต สวยงาม และมีความคิดสร้างสรรค์ และด้วยชาวบ้านที่นี่นั้นมีความตระหนักและเห็นความสำคัญ ในภูมิปัญญาท้องถิ่นของผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ทำให้ได้รับรางวัลการันตีงานหัตถกรรมระดับจังหวัด ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป จึงได้มีการพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์จักสานจากเชือกมัดฟางของที่นี่นั้น ถือเป็นความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวชุมชนเป็นอย่างมากครับ
โดยเฉพาะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างให้ความสนใจ นะแล้วก็ท่านจะมีองค์ความรู้แล้วโดยเฉพาะ ส่วนมีคุณครูที่เป็นข้าราชการบำนาญ ท่านมีองค์ความรู้แล้วก็ ชอบเรียนรู้แล้วก็ชอบถ่ายทอด ท่านก็เลยศึกษา รูปแบบต่างๆมาสอนแก่กลุ่มพี่น้องที่สนใจมาด้วยกันทุกหน่วยงานก็มีส่วนช่วยมาให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้ เป็นสิ่งที่ดีมากกศน.ก็ยินดีน้อมรับแล้วก็ยินดีที่จะ ช่วยประสานนะครับให้พี่น้องประชาชน ได้มีรายได้นะ ลดรายจ่ายนี่เป็นหลักของการทำงานการศึกษาต่อเนื่องเลยครับ
ก็คือสร้างการค้าขายออนไลน์ขึ้นให้คนภายนอกได้รู้จักกศน.เราอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็ตอนนี้เราก็คิดว่าเราอาจจะทำเป็นกระเป๋าแบบสะพายได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะล่าสุดเราก็ทำเป็นกระเป๋าเอกสารก็คือว่าถ้าชิ้นใหญ่ราคาแพง พวกคนส่วนใหญ่จะเข้าถึงได้ยากเราก็จะทำซอฟต์ลงเงี้ยค่ะให้ราคาจับต้องได้เพราะงานฝีมือ มันใช้ระยะเวลาในการทำเวลาในการจัดซื้อเนี่ยคือเราก็ถ้าใครสนใจก็จะเหมือนลักษณะของ pre-order อะค่ะ ค่ะเพราะส่วนใหญ่งานก็คือ5วันขึ้นไปก็ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะกับผู้ที่สนใจก็คือเราจะมีวัสดุอุปกรณ์ให้หมดเลยอะค่ะก็คือขอแค่สนใจเข้ามาเรามีวิทยากรให้อยู่แล้วอะค่ะถ้าใครสนใจก็ขอให้เข้ามาได้เลยนะคะก็ประชาสัมพันธ์ตามวิทยุอย่างเงี้ยค่ะวิทยุของชุมชนเงี้ยค่ะก็อยากให้เข้ามา สืบสานต่อยอดนะคะงานหัตถกรรมค่ะ
ก็ภูมิใจคือไง เราได้รวมกลุ่มกันทำงานเป็นผลงานของกลุ่มค่ะอยากให้เขาสืบทอดจริงๆแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทำกันอ่ะ เพราะเขาทำโรงงานแต่บางคนช่วงนี้ตกงานโรงงานยุบใช่ไหมก็มาเรียนบอกมาเลยไอ้หนูมาเลยป้าสอนให้ไม่ว่ากันจะเป็นตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่เป็นพวกฟักทองหรือกระจาดอะไรพวกกระบุงก็มี ตามสภาพที่ว่า คนนี้ค้าขายแล้วก็อาจจะต้องตะกร้าใหญ่หน่อย คนนี้ทำบุญก็ตะกร้าเหมาะสำหรับไปการทำบุญคนนี้ชอบออกงานสังคมก็เป็นพวก ตะกร้ารูปฟักทองแต่งกับผ้าไทยพวกเนี้ยครูโบก็เอาอันนี้ไปออกไปทำไป ได้เป็นสินค้าพรีเมียมของจังหวัด
โหชมตัวเองอยู่ทุกวันเนี่ย จริงว่าเราเก่งไอ้คนที่ทำไม่เป็นนะไม่เก่ง ภูมิใจ เราเก่งเราเห็นเขามาโอ้โหสวยจังเลยเราทำไม่เป็นตอนนั้นนะความรู้สึกของแม่เองนะพอเราทำเป็นโอ้สบายภูมิใจ พอเห็นแล้วเรามองปุ๊บเออสวยนี่หว่าเราก็มีความภูมิใจว่าเราทำสวยถ้าเป็นลายอย่างนี้มัน ที่ว่าแม่ว่ามันทึบเกินก็คิดไปว่าเออไม่ต้องให้มันทึบมันสวยแล้วล่ะตัวเนี้ยอันนี้ก็ให้มันโปร่งๆหน่อยก็บอกแล้วแต่ความคิดของเราจินตนาการ ที่ว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเขาทำกันไม่เป็นนะเนาะอยากให้มาเข้ามาดูเออแล้วก็ใช้ของพวกเนี้ยมันเราไม่ได้มากองขายกันปุ๊บเป็นแบบผักอย่างเงี้ย อย่างป้านี่เขาขายเขาก็ญาติพี่น้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะอย่างป้าเนี่ยเขาก็สั่งมาทางลูกทางหลานอะไรอย่างเงี้ย เรามีช่องทางแบบนั้นแต่ถ้ามากองขายนี่เรา ถ้าอย่างนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเราขายตัวไหนได้เยอะ
เป็นการทำที่ค่อนข้างที่ต้องใช้จิตวิทยานะครับต้องใจเย็นแล้วก็คืออย่างคุณป้าในพื้นที่เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นงานที่เราไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรคือเขาอาจจะเป็นเลี้ยงลูกไปแล้วก็ทำกิจกรรมพวกนี้ไปแล้วก็ได้มามีการพูดคุยกันผมก็เชื่อว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีฮะทำให้ชุมชนในนี้เกิดความรักความสามัคคีกันแล้วก็มีรายได้ให้กับเขาด้วยครับแน่นอนครับเราก็ได้ร่วมกับทางกศน.ในพื้นที่นะครับ คือเรามองว่าสมมุติเขาจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอาจจะเป็น10หรือ20คนแต่เมื่อเห็นว่าเรามีการตลาดมีคนสนใจเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็เป็นตัวประสานในการที่จะในพื้นที่ข้างเคียงอาจจะมาร่วมแล้วก็อาจจะให้ทางกศน.เนี่ยในการที่จะ สอนเพิ่มเติมซึ่งก็จะเพิ่มเป็นกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 เรื่อยๆแล้วก็เราก็จะหาตลาดให้เขาครับ
ได้เห็นกระบวนการผลิตไปแล้วนะคะ ก็รับรองได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าสินค้าของกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง เป็นที่น่าเชื่อถือ สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการที่จะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ แล้วก็เชื่อว่าการที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง ได้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยนั้น ก็เพื่อที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างมั่นคง และอีกทั้งจะเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกฝัง และการวางรากฐานการพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณภาพอีกด้วยค่ะ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงของคนไทยหัวใจอาสากันค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป